สวัสดีค่ะ ก็พบกันเช่นเคยค่ะกับขวัญก็มารอส่งรถคุณลูกค้าอีกเหมือนเดิมนะคะ
นี้นะคะ
ด้านหลังขวัญนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นรถกระบะ Ranger นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็จะเป็น XL พัดนะคะ ซึ่งราคานะคะเบามากเลยค่ะ ถูกมากค่ะ ราคารถจะอยู่ที่ 749,000บาทนะกันนะคะก็รบกวนนะคะคุณลูกค้าค่ะ
ก็จะไปดูนะคะตัวนี้ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ขวัญนิดนึง
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะว่าคันนี้ค่ะขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มต้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนกระจังหน้า
ตัวนี้จะเป็นกระจังนะคะ
แบบแรปเตอร์นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านบนนี้นะคะจะเป็นสกู๊ปหน้านะคะ ทรงสูงสีดำด้านเช่นกันค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นค่ะ เราแต่งให้รถดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยแต่งเป็นสไตล์สีดำด้านนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ อุปกรณ์ถัดมาเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้นะคะ การติดตั้งจะไม่มีการเจาะตัวรถนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงค่ะ รถเราไม่มีทางเป็นรอยแน่นอนนะคะ ค่ะ แล้วถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นยางฮันคุกนะคะ ขอบ 16 นะคะลายแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ ก็เลือกได้แจ้งขวัญได้ค่ะ ขวัญ จัดให้ค่ะ แล้วก็ ถัดมาเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูแม็กก่อนดีกว่า ว่าสวยขนาดไหนนะคะมาเลยค่ะ
พอมา
อุปกรณ์ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเบ้ามือเปิดนะคะ ตัวนี้ค่ะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดขึ้นรถนะคะ มาพร้อมกับกันสาดตัวนี้เลยกันสาดตัวนี้ก็กันน้ำกระเด็นเข้ารถในขณะที่ฝนตกนะคะ พร้อมกับด้านบนตัวนี้ค่ะ ด้านบนตัวนี้จะเป็นราวหลังคานะคะ สีดำด้านเช่นกันก็
แล้วนะคะ
ด้านหลังนี่เลยค่ะ roll bar เหล็กนะคะ Outlander ค่ะ ซึ่งเป็นที่นิยมกันนะคะ roll bar เหล็กตัวนี้นะคะ ก็จะคงทนแข็งแรงนะคะ สามารถขนของได้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้านหลังนะคะ เพื่อช่วยให้ขับรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มาดูกันต่อนะคะ ก็ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะครอบไฟท้ายนะคะครอบไฟท้ายก็ เพิ่มความสวยงามให้กับไฟท้ายด้านหลังของเรานั่นเองค่ะ พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะ เบ้ามือเปิดนะคะ พร้อมกับปลายดาบสีดำด้านเช่นกันนะคะ
ให้เป็นกันชนเหล็กค่ะ
ด้านหลังนี่เลยนะคะของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงสวยงาม แล้วก็แข็งแรงค่ะ อย่างที่เห็นนะคะเหล็กของเราจะเป็นเหล็กอย่างหนานะคะเพราะฉะนั้นสามารถลากจูงได้ไม่ต้องห่วงนะคะ แล้วก็นี่เลยฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะมี ครอบฝาถังน้ำมันนะคะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะคะเดี๋ยวให้กล้องเดินตามขวัญมาดีกว่าไหม ได้ดูอย่างที่บอกค่ะตัวนี้เราแต่งเบาๆค่ะเพราะว่า เจอเห็นแต่ละรีวิวแล้วก็แต่งเยอะไปหมดแล้วเนาะ คราวนี้เราลองมาแต่งเบาๆบ้างนะคะคันนี้
ค่ะก็
นะคะ อย่างที่เห็นค่ะเผื่อคุณลูกค้าท่านไหนนะคะอยากแต่งเบาๆนะคะดูดันแต่ว่า ดูเรียบหรูนะคะตัวนี้ถ้าแต่งแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 29,000 บาทเอง นะคะเผื่อคุณลูกค้าสนใจนะคะหรือว่าตัวนี้ฟรีดาวได้เลยนะ
เกิดคุณลูกค้าคะ
อยากได้แบบไหนนะคะก็สามารถติดต่อผ่านขวัญได้ทางเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ 094-6599596 นะคะ พร้อมจบทุกเงื่อนไขนะคะสามารถจองผ่านออนไลน์ได้นะคะปลอดภัย 100% ค่ะไม่ต้องห่วงค่ะไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะอยู่ที่ไหนนะคะก็สามารถจองได้และจัดไฟแนนซ์ได้ที่บ้านเลยนะคะส่วนส่งรถใช่ไหมคะรับรถขวัญก็ไปส่งขวัญขออนุญาตค่ะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะแล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกดติดตาม
นี้นะคะก็รถให้ถึงที่ค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ